ฮะ ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หลังจากที่ เราได้ทำการ หมักพวกเศษ อาหารเศษใบไม้นี่นะคะ ใน อันนี้ก็คือถังหมักของเรา ครบ1เดือนแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเปิดดูกันว่า ไอ้ พวก เศษอาหารอะไรพวกนี้นะ มีการย่อยสลาย ดีเพียงใด แต่เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดดู พวก ช่องแรกนะ ตอนนี้ก็คือเรา ตอนนี้เราใส่ครบ2ช่องแล้ว ช่องแรกนี่คือฝั่งนี้ครบ1เดือนแล้ว ส่วนอีกช่องนึงเนี่ยก็คือเพิ่งใส่ ใส่ใหม่ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องนี้ไว้เดือนหน้า ต้นเดือนหน้าค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดดู จริงๆมันน่าจะเดือนกว่านะ เพราะว่า เราตัด ก่อนหน้านั้นนะ เราตัดเดือนนี้เดือนสิง ต้นเดือนสิงหาใช่ไหม เราใส่มาตั้งแต่ก่อนกรกฎานิดหน่อยประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ย้ายไปไว้ที่ช่องที่2 แล้วก็ช่องนี้ก็คือทิ้งไว้เฉยๆ1เดือน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มัน ย่อยสลายดีหรือไม่ยังไง แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนที่จะมาดูช่องแรกนะ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ย โปะขี้วัว เอาขี้วัวเนี่ยไปใส่ที่ช่องที่2ก่อน จริงๆแล้วตามสูตรเขาเนี่ยก็คือเขาจะให้ใส่ลงไปพร้อมกันเลย เศษอาหาร ใบไม้แห้ง แล้วก็ขี้วัวในสัดส่วน1:1:1นะ แต่แบบ เราว่าเราขี้เกียจอะ <laughs> เป็นคนขี้เกียจใช่ป่ะ ก็เลยอ่ะอาทิตย์หนึ่งใส่ขี้วัวลงไปสักประมาณหนึ่งเท่านี้ อาทิตย์หนึ่งใส่ครั้ง อาทิตย์หนึ่งใส่ครั้ง แล้วก็ ส่วนวันธรรมดาใช่ไหม ก็จะมีพวกเศษอาหารเราก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เพราะปกติก็จะกินแต่พวกพืชผักอยู่แล้วใช่ป่ะ ก็ค่อยๆใส่ลงไปทุกวันทุกวันทุกวันเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่ขี้วัวที่ช่องที่2ก่อน เป็นการใส่ครั้งสุดท้ายของช่องที่2แหละ นี่ เราก็จะใช้ที่ตักดิน ตักขี้วัวใส่ลงไป ก็ อันนี้มันมีค่อน เดี๋ยววันนี้จะใส่เยอะหน่อย เพราะว่าสุดท้ายละจะปิดจ็อบถังที่2แล้ว จะทิ้งจะหมักถังที่2ไว้เดือนนึง ฝุ่นขี้วัวมันกระเด็นเข้าปาก จะไม่พูดมากเลยนะ ตัก2ครั้งพอ เดี๋ยวจะเปิดช่องแรกนะ ตื่นเต้นน่ะ ดู มองไม่เห็นใช่ไหม ดูจากสภาพตรงนี้มัน ยังย่อยสลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะเทออกมา อ้าว อะไรเนี่ย <laughs> ฉันใส่อะไรลงไปเนี่ย จริงๆควรจะใส่ถุงมือนะ แต่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา ไม่มี มันเป็นฝุ่น อยากจะใส่แมสจัง ไม่เอาแมสก่อน นี่ เปลือกมะนาว ก็แห้งไปนะ แต่ว่ามันยังไม่ย่อยสลายอะ อันนี้เป็นเศษ หญ้ามั้ง เศษหญ้ามันเป็นยาวๆใช่ไหม แล้วมันก็พันแกนกลางของไอตัวถังหมัก เดี๋ยว ตัดออกดีกว่า ไม่เดี๋ยวมันพันแน่นแล้วจะมีปัญหา แต่ว่า ก็คือที่ยังอยู่เนี่ยนะ ที่เห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ใบไม้แห้งๆ หญ้าแห้งๆนะที่ยังไม่ย่อยสลายอะ แต่ว่า ไม่มีที่เป็นขยะสดนะ แล้วเปลือกไข่ ไม่มีขยะสดเลย มีแต่เปลือกมะนาวที่แห้งแล้ว อันนี้คือ ปุ๋ยที่ได้นะ เรายังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่อ่ะ คือมันใช้ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปรวม เดี๋ยวเราเอาไปใส่กับ ถังหมักที่2ดีกว่า แล้วก็ เดือนหน้าค่อยดูถังหมัก2อีกทีนึงว่า มันย่อยสลายไหม หรือว่าเราใส่ขยะสดน้อยเกินไป เราเอาพวกนี้ไป เป็น ไม่ได้ปุ๋ยอะ ไม่อะ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปที่ถังหนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ เติมขยะสดดีกว่า เราก็จะไม่เติมพวก ใบไม้แห้งละ แล้วฉันเทออกมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวย้ายกลับเข้าไปก่อน รออีกเดือน ใจเย็นๆ มันต้องได้สินะ คนอื่นเขาทำกันได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ วันนี้ถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะ สวัสดีทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ปุ๋ยหมักนะ จาก ถังหมักเศษอาหารของเรากันต่อ ก็ความเดิมจากตอนที่แล้วนะ ก็คือตอนที่แล้วอ่ะจริงๆอ่ะ ต้นเดือนที่แล้วสิ ต้นเดือนที่แล้วเนี่ย หลุมเนี้ยจริงๆแล้วครบกำหนดที่เราจะต้อง ได้ปุ๋ยแล้ว แต่ว่าพอเปิดดู แล้วก็ปรากฏว่า มันยังไม่ค่อยย่อยสลายเท่าไหร่อ่ะ พวกมันยังแบบมีลักษณะเป็นเศษพืชเศษผักเศษอาหารอยู่ ใช่ไหม เราก็เลย ไม่ เอามันออกมา เราก็ทำการหมัก อันนี้ ทิ้งไว้ ปิด อันนี้คือปิดตายไปเลยเดือนที่แล้ว แล้วก็เติมเศษอาหารเนี่ย ใส่ถังนี้ต่อเพื่อที่ว่าใส่หลุมนี้ต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าพอ ด้วยความที่เดือนเนี้ย แม่ทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอามะนาวเนี่ยมาทำเป็นก้อนมะนาว แช่ชั้นแข็ง แช่แข็งไว้ แช่แข็งเก็บไว้ใช้เยอะ แล้วก็ประกอบกับเพื่อนบ้านเนี่ยเอามากรูดมาให้อีก ทำให้หลุมเนี้ยมีการเติม เปลือกมะนาว แล้วก็เปลือกมะกรูดลงไปเยอะมาก ปรากฏว่าแฉะจ้า จะกล้าดูกันไหมเนี่ย อันเนี้ย มันก็เลยดูแบบ แฉะแฉะ เดี๋ยวเราก็จะเติม ของแห้งลงไปนิดนึงแล้วกันเนาะ เพื่อให้มันซับน้ำที่มันแบบ แฉะๆออกมา ก็ เดี๋ยวจะเติม จะเอารังไข่ฉีกเป็น แต่กลิ่นไม่เหม็นนะ กลิ่นไม่เหม็น จะเอารังไข่เนี่ยฉีกเป็นชิ้นๆเพื่อแทนใบไม้ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีใบไม้ใช่ไหม จะเอารังไข่ฉีกเป็นชิ้นๆใส่ลงไปแทน แล้วก็เมื่อวานนี้ไป เที่ยวสายลมบางปูมา ได้บราวนี่มา ซึ่งเอาจริงๆนี่ถูกใจ ตัวบราวนี่เองก็อร่อยนะ แต่ว่าแพ็กเกจคือดีมาก ที่เขาจะให้มาก็คือบราวนี่ใส่ลงมาในถาด น่าจะเป็นกาบหมากอะ ถาดที่เป็นกาบหมาก ซึ่งเราลอง search ดูแล้วเขาบอกกาบหมากมันย่อยสลายได้ภายใน1เดือน ภายใน 45 วัน ก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ลงไปด้วยว่ามันย่อยสลายจริงๆหรือเปล่า แล้วก็เขาก็แพ็คมาอย่างเงี้ย ใส่ถุงกระดาษมา แล้วก็ ใส่ถุงกระดาษที่เป็นถุงหูหิ้วอีกชั้นหนึ่งก็คือว่าสรุปว่าซื้อของร้านนี้ทุกสิ่งอย่างย่อยสลายได้ love มากเดี๋ยวถ้ามันย่อยสลายได้จริงๆเนี่ยจะช่วยโปรโมทให้เลยร้านสีลมสายลมบางปูนะ อันนี้ใส่ลงไปทั้งอันแล้วกัน แล้วก็จะฉีก คิดว่าเท่านี้ก็น่าจะช่วยซับให้ มันแห้ง ไอ้น้ำที่มันเยิ้มๆออกมาเนี่ยก็แห้งแล้วก็ปั่นให้มันเข้าๆกัน สัก 2-3 รอบ เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูถังนี้นะซึ่งถังนี้นี่ก็คือจะครบกำหนด2 เดือนแล้วจะดูว่า ความฝันที่จะผลิตปุ๋ยหมักของเราเนี่ยจะเป็นจริงไหมจะเปิดแล้วนะ ทำทระดำทำแทนทำทำแทน ปรากฏว่าอันนี้แห้งคือแห้งสนิท แต่ว่าพวกรังที่เราฉีกใส่ลงไปอ่ะ มันไม่ย่อยอ่ะ มันไม่ย่อยสลายอ่ะแต่ว่ามันไม่เน่าเหม็นนะ เดี๋ยวจะ แต่มันไม่เป็นปุ๋ยอ่ะ <laughs> มันเป็นเหมือนถังขยะอันนึงอ่ะเดี๋ยว อาจจะต้องทิ้งไว้อีกหรือว่าเดี๋ยวจะคัดกรองเอาอ่ะส่วนที่มันย่อยสลายแล้วเนี่ย เอาไปใช้งานแล้วก็ส่วน รังแห้งๆเนี่ยก็จะเอากลับเข้าไป2 เดือนละผิดหวังจัง สรุปก็คือหลุมนี้ก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จนะ สภาพ มองเห็นไหมนะ เนี่ยมันก็ ที่เหลือข้างในคิดว่า น่าจะเป็น ที่เหลือข้างในคิดว่าน่าจะเป็นพวก ปุ๋ยคอกอะแล้วก็เศษผักน่าจะมีการย่อยสลายไปบ้างแล้วเพราะว่า เราตักออกมาแล้วก็ไม่เห็นนะ ก็เดี๋ยวจะต้องเอาหลุมเนี้ย หมักต่อไปอีกแต่ว่าเดือนนี้ ก็จะใส่เพิ่มที่หลุมนี้แล้วก็ใส่ปนไปกับของเก่าหมักปนไปกับของเก่า ส่วนหลุมนี้ก็เดี๋ยวจะรอเดือนหน้ามาเปิดใหม่ นะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือความพยายามครั้งที่3นะคะในการที่จะขุดปุ๋ยออกมาค่ะว่าขยะที่เราใส่ไว้มันจะย่อยสลายแล้วหรือยังนะคะเดี๋ยวขอไปหาเก้าอี้ก่อนแล้วเราไปดูปุ๋ยกันเลย
Yes.
เก็บยางอีกแล้วนี่เดี๋ยววันนี้เราเปิดช่องนี้นะคะ ทัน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 ปุ๋ยหมักอันเฉอะแฉะ และเราต้องมีถุงมือยางนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าไปยังมือของเรา เราจะดูอันนี้คือ ยังไม่ย่อยสลายนะคะ เกือบย่อยสลายแล้วแต่ยังไม่ย่อยสลาย
คืออะไรคะ
อันนี้คือ
ต้นกล้วยเหรอ
กาบกล้วยต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยถ้ามันยังไม่ย่อยสลายเราก็จะยัดเข้าไปที่ช่องนี้เพื่อทำการหมักต่อไป ว้าย
ทำไม
เปิดไม่ได้มันจะหล่น
อุ้ยมีมดด้วยนะ
ยัดเข้าไปนะคะเพื่อ
ทุกคนคะมีมดด้วยนะคะทุกคนระวังด้วย
ปุ๋ยออกมาค่ะ
ตักเหรอ
ใส่หม้อนะคะอย่าให้หกนะคะ
มันแฉะมากค่ะทุกคน โอ้ตักกันไม่ได้เลย
ทำไมล่ะคะ
ไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะ
ได้แล้วค่ะ ใส่หม้อไป ซึบ
หนักมากค่ะทุกคนเลยช้าหน่อยนะ
ลักษณะจะคล้ายๆก้อนขี้หมา
อาจจะช้าหน่อยนะคะทุกคนเราอาจจะช้าหน่อยนะคะคนที่ดูคลิปนี้ต้องใจเย็นๆนะคะเพราะว่ามันหนักนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปสปีดให้ในตอนตัดต่อนะคะเป็นจุ๊บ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 นะคะ
ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะมีก้อนไข่ด้วยนะ
ลองเอามือจับไหมคะว่ามัน
ไม่ค่ะ
อ้าวแต่เราใส่ถุงมือแล้วนะคะมันปลอดภัยค่ะ
ไม่ค่ะไม่อยากลอง
โอเคค่ะ ตักไปค่ะตักไปให้หมดนะคะ
โอเคค่ะ หนักมากค่ะทุกคน
เอาเก้าอี้ออกนะคะจะได้ไม่เกะกะ
มีกิ่งไม้ที่ยังไม่ย่อยสลายด้วยนะ
เดี๋ยวเราค่อยเอาใส่ กลับไปที่ถังอีกช่องหนึ่งนะคะ
กลิ่นก็จะแบบส้มๆกลิ่นออกส้มๆ
เหม็นไหมคะ ไม่เหม็นเอามือไปจับหัวทำไมคะ
ไม่เหรอ
นั่นแหละค่ะไม่ควรค่ะ
โอเค
ไปใส่ที่คาดผมก่อนไหมคะ
กลิ่นออกส้มๆ กลิ่นออกส้มๆนะทุกคน
กินดอกส้มๆค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราใส่ไปเนี่ยก็จะเป็นพวกเปลือกส้มเปลือกมะนาวนะคะโดยเฉพาะช่วงหลังๆใช่คุณยายซื้อมะนาวมาหลายกิโลเลยค่ะแล้วก็เอามาคั้นแช่แข็งไว้แล้วก็เอาเปลือกมะนาวมาใส่
เพราะว่าเรากินส้มเยอะ
มีการใส่ขี้วัวลงไปด้วยนะคะเผื่อยังไม่รู้
เท่ากับว่าเราจับขี้วัวนะ
ใช่แล้วค่ะ
มันหนักมากเลยนะคะทุกคนท่าทางอาจจะดูยากลำบากมาก
เหนื่อยไหมคะจะให้เปลี่ยนตัวกันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ลองจับมือเนี้ยลองเลื่อนมาจับตรงเนี้ยมันจะได้ หนักหน่อยไม่ใช่จับที่เสียมอ่ะแต่
อ๋อ
มันจะได้หนักน้อยลง ดีขึ้นไหมคะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวเปลือกนี่มันจะมีเปลือก มันจะมีเปลือกที่มันยังไม่ย่อยสลายนะคะเดี๋ยวเราจะคัดเอาไปหมักต่อ กลิ่นส้มๆจริงๆด้วย
เราคิดว่าจะทำสำเร็จไหมคะ
สำเร็จสิคะนี่ไงสำเร็จแล้วอันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จสามารถนำไปใช้ปลูกต้นไม้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดสักหนึ่งแดดเพื่อ ฆ่าเชื้อโรคสักน้อยนะคะไม่รู้ว่าช่วงนี้จะมีแดดหรือเปล่าเพราะว่าหน้านี้หน้าฝนนะคะ
ก็อาจจะหาแดดยากสักน้อย นี่ก็อยู่ในความยากลำบากนะคะ นี่ค่ะโอ้โห
โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นอ๋อ อะไรแห้งๆหญ้าแห้งมั้งคะ เหมือนมันมีหญ้าขึ้นอยู่ตามโคนต้นกล้วยแบบนี้เราก็เด็ดๆไว้แล้วก็มันก็กลายเป็นหญ้าแห้งค่ะ เหนื่อยแล้วบอกนะคะเปลี่ยนตัวกันได้ค่ะ
มีเปลือกกล้วยติดอยู่ข้างบน
<laughs> เอ๊ะมีเปลือกกล้วยได้ยังไงคะเปลือกกล้วยน่าจะย่อยสลายไปแล้วนะ
ยัง น่าจะเป็นพวกเดียวกันกับอันเมื่อกี้ที่เจออันแรก ตอนนี้ดินมันติดถังนะคะ แล้วเป็นไงคะทุกคน
อู้ <laughs> ระวังถังแตก
ยากลำบากมาก มันเหลืออีกดูเหลือเยอะมาก กว่า ว้าว
อันนั้นตัว อ๋ออันนั้นคือใบกล้วยใบตอง
อ๋อนี่เหรอคะ
เออใบกล้วยแล้วมันแห้งมันแห้งมันก็เลยย่อยสลายยากนะคะ เนื่องด้วยตอนแรกนะคะก็คือ ทาง คลิปเนี่ยเขาอธิบายว่าให้เอาใส่ใบไม้แห้งลงไป ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะใส่เป็นใบกล้วยแห้งค่ะปรากฏว่าย่อยสลายยากมากค่ะ
มีเปลือกไข่ด้วยนะคะทุกคน
อะไรนะคะ
มีเปลือกไข่ด้วย
เปลือกไข่ใช่ค่ะเราใส่เปลือกไข่ไปค่ะ เปลือกไข่ก็เดี๋ยวเราแต่เปลือกไข่นี่เราจะไม่เอากลับเข้าไปหมักต่อนะคะเราก็จะใส่ ต้นไม้ลงไปเลยค่ะ ถือว่าเป็น
ตักเปลือกไข่ขึ้นมาให้ดูนะคะจะตักเปลือกไข่ขึ้นมาให้ดูค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
โอ้ยังไม่ย่อยเลยนะ
เ
<laughs>
ดี๋ยวเอาหม้อเข้าไปใกล้ๆหน่อย โอ้โห เดี๋ยวเข้าไป ไหล ต่อนะคะ กลิ่นคือแบบกลิ่นส้มแรงมาก
ที่คาดผมไหมคะ เอาเหรอคะ
ไม่เอาดีกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผมมันคันตาดิ
ผมมันทิ่มตาค่ะมันก็เลยคัน
โอเค
เดี๋ยวยายมาแล้วเดี๋ยวให้ยายเอาให้ มาพอดีเลย เอาที่คาดผมให้หน่อย
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
เออ ตุย จะตุยละถ้าอยู่ใกล้ๆนี่คือกลิ่นส้มแรงมาก
เหม็นไหมคะแรงกลิ่นแมงกลิ่นเหม็นไหมคะทนไหว
ไม่เหม็น
ไม่เหม็นนะคะ
ไม่เหม็น
เหนื่อยหรือยังคะ เหงื่อออก <laughs> เหงื่อชุ่มเลยค่ะ
เปลี่ยนตัวให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะคะจะใส่ที่คาดผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะเราคิดว่าเราน่าจะพอแค่นี้ค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็คือส่วนที่เหลือนะคะ
นี่ค่ะส่วนที่เหลือ
ส่วนที่เหลือซึ่งเราก็ น่าจะไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะคะ เราจะเอาปุ๋ยหมักในหม้อนะคะไปตั้งตากแดดไว้แล้วก็เอาไปทยอยใส่ไว้ที่ต้นไม้นะคะ ให้ต้นไม้ เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะล้างอุปกรณ์ไปเราไปล้างอุปกรณ์กันค่ะ
เอาละค่ะ
นะคะ
สักครู่นะคะมันติด โอเคค่ะ
<laughs> ล้างขอล้างเอาล้างอันนี้ก่อนแล้วกันมันจะได้โอ้ย อ้าวบังค่ะ นี่นะคะเราก็จะล้างฝาเพราะว่า ให้มันสะอาดก่อนอื่นล้างมือก่อนค่ะ
รู้แล้วค่ะไอ้ตรงตะปุ่มตะป่ำที่มันเป็นเหมือนหนามมีไว้ทำอะไรนะคะมีไว้ขัดค่ะ ขัดถุงมือนะคะ
อ๋อจริงด้วยค่ะ เพราะถูแล้วหลุดง่ายดายจริงๆด้วยค่ะ เอ๊ะป้าเพิ่งอาบน้ำนะเนี่ย <laughs> เปียกไปอีกแล้ว นี่แล้วก็ล้างตรงนี้นะคะเฮ้ยมันขัดได้ดีมากเลย นี่แล้วก็จะล้างจนสะอาดนะคะแล้วก็เอาไปติดฝา แล้วก็ต่อด้วยการล้างเสียมเล็ก พั่วเล็ก ที่ตักดินเล็ก <laughs> มันเลือกอะไรก็ไม่รู้ ก็ นี่คือเสียมนะคะ อ๋อเราจะยังไม่ติดกล้องกันวันนี้นะคะเพราะว่าดูท่าทางฝนจะตก หรือติดอยู่ฝนตกก็เลิก
กล้องเลย
กล้องรถยนต์ ขอล้างมือหน่อยค่ะ
แล้วติดแล้วเราต้องทำอะไร
เรียบร้อยค่ะ